ยาสตรีตรา pink napha เป็นยาสมุนไพรสำหรับคุณสุภาพสตรีทุกวัย แก้อาการประจำเดือนไม่ปกติ ช่วยให้มดลูกเข้าอู่เร็ว ลดอาการตกขาว ดับกลิ่นปากกลิ่นตัว ช่วยให้ผิวพรรณและใบหน้าผ่องใส ลดรอยเหี่ยวตามร่างกาย ช่วยลดอาการปวดหน่วง เจ็บท้องน้อยและปวดประจำเดือน ลดปัญหาการกลั้นปัสสาวะ ลดอาการหน้ามืด อ่อนเพลีย ป้องกันการแท้งบุตร ราคา 480 บาท ยาน้ำสมุนไพรเถาว์เอ็นอ่อนตราหมอทองอิน ผลิตจากสมุนไพรมากกว่า 20 ชนิด เป็นยาคลายเส้น บรรเทาอาการปวดเมื่อย และบำรุงร่างกาย ช่วยลดความดัน แก้อาการอ่อนเพลีย เหนื่อยง่าย รักษาโรคเกาต์เรื้อรัง ชะลอความแก่ รับประทานแล้วไม่เกิดอาการข้างเคียงใดๆทั้งสิ้น และไม่มีสารที่ตกค้างภายในร่างกาย รับประทานได้ทั้งหญิงและชาย เด็กและผู้สูงอายุ ยาน้ำสมุนไพร ราคา 480 บาท ช่วงนี้เรามีโปรโมชั่นในราคาพิเศษนะคะ สนใจติดต่อคุณตุ๊กตา 087 695 8623 086 346 1024 หรือติดตามข้อมูลผลิตภัณฑ์ ข่าวสาร และโปรโมชั่นพิเศษได้ที่เว็บไซต์และ Facebook ตามที่ขึ้นบนหน้าจอค่ะ